ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อม เครื่องเตาอบไมโครเวฟนะครับ ยี่ห้อ SUMSUNG นะครับ รุ่นนี้ อาการของมันนะครับ อาการของมันคือ ไฟเข้าเปิดติดแต่ อาหารที่นำมาเวฟไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน นะครับ ก็เดี๋ยว เราลองเสียบปลั๊กดูนะครับ นะครับ ผมเสียบปลั๊กแล้ว ผมจะลองว่าชุดพวกตั้งเวลาพวก ตั้งอุณหภูมิใช้ได้ไหม นะครับ เครื่องทำงานนะครับพัดลม ระบายอากาศ หมุนนะครับ เวลาก็ตั้งไปปกติ อันนี้จะเป็นกึ่งดิจิตอลนะครับ อันนี้ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน เดี๋ยวผมจะลอง ผมเปิดฝาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไล่เช็คนะให้พวกเราไล่เช็ค ทีละจุดนะครับ ผมเปิดฝาทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็ วงจรหรือโครงสร้างภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ หลายๆรุ่น เกือบเรียกว่าจะหลักการทำงาน เหมือนกันเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อาการแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะ เช็คที่แมกนีตรอนนะครับ แล้วก็ตัว capacitor นะครับไดโอด capacitor แรงดันสูงนะครับไดโอดความถี่สูง ตรงนี้จะเป็นแรงดันสูงนะครับ อันตรายเหมือนกันค่อนข้างจะอันตราย นะครับ แล้วก็ฟิวส์ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้คือ เดี๋ยวผมจะไล่ ชุดวงจรให้เป็น step ไปก่อนแล้วกันนะครับ ชุดแรกคือถ้าเราเสียบไฟ 220 โวลต์ก็จะผ่านวงจรนี้นะครับ วงจรนี้จะมีฟิวส์ เราฟิวส์อยู่ตัวหนึ่ง แต่ตรงนี้ฟิวส์ตัวนี้ไม่ขาดแน่ เพราะว่าไฟมันจ่ายไปให้ชุด control นี้แล้ว ชุดตั้งเวลาและชุด ควบคุมอุณหภูมินะครับ พอหลังจากชุดนี้ก็จ่ายไปนะครับ จ่าย ไปชุดที่พวก control ต่างๆนะครับ ควบคุมเวลา ควบคุมอุณหภูมินะครับ มี limit switch หรือ บางคนบางทีเขาก็เรียก micro switch นะครับ ตรงนี้ก็วัดหลักการวัดง่ายๆนะครับ พวกนี้ป้องกันอันตรายจากการเปิดฝานะครับ เพื่อไม่ให้รังสีของคลื่นไมโครเวฟออกมาได้นะครับ พวกนี้ก็ตั้งย่านโอห์มนะครับ แล้วก็วัดเหมือนวัดสวิตช์ธรรมดานะครับ เปิดฝาดูแล้วก็ลองนะครับ มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงแล้วแต่จะใช้หน้า contact ตัวไหนนะครับ วงจรก็เป็นวงจรนะครับ อยู่ภายในนะครับ ทั้งตั้งเวลาตั้งอุณหภูมิก็มีสายส่งมานะครับ ส่งไปไหนบ้างครับ พอวงจรตั้งเวลาทำงานแล้ว หรือวงจรควบคุมอุณหภูมิทำงานแล้วก็จะส่งมาที่ หม้อแปลงนะครับ หรือ transformer high voltage นะครับ หม้อแปลงแรงดันสูงนะครับ มีขดขาเข้านะครับ ตรงนี้ เข้ามา 200 ประมาณ ถ้าวัดดูก็น่าจะ220โวลต์นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับพอเข้ามาก็จะมาผ่าน ขดหนึ่งไปเลี้ยง แมกนีตรอนนะครับแมกนีตรอนตัวนี้ทำหน้าที่ ผลิตความถี่ไมโครเวฟนะครับประมาณ 2.45 กิกะเฮิรตซ์นะครับเพื่อเข้าไปทำให้โมเลกุลของอาหารนะครับที่มีน้ำหรือไขมันน้ำตาลผสมอยู่เนี่ยให้ดูดซับพลังงานนะครับทำให้เกิดความร้อน นะทำให้เกิดความร้อนนะครับอันนั้นคือเป็น กระบวนการนะครับกำเนิดความถี่ ของตัวแมกนีตรอนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาผ่านชุด มีขดหนึ่งนะครับของหม้อแปลงผ่านตัว เก็บประจุ นะครับตัวเก็บประจุ แรงดันสูงนะครับหรือไฮโวลต์แล้วก็ อีกขาหนึ่งของตัวเก็บประจุก็ต่อฟิวส์นะครับต่อฟิวส์เนี่ยจากหม้อแปลงมาเข้าฟิวส์เข้าตัวเก็บประจุแล้วก็เข้า ไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ ตัวดำๆนี้นะครับแล้วก็ลงกาวนะครับ ไดโอดความถี่สูงนะครับ ก็ทำหน้าที่ C นี่ก็ทำหน้าที่เป็นตัว up แรงดันให้มันสูงขึ้นไปเพื่อไป จุดพวก ทำให้แมกนีตรอนมันเกิด ความถี่สูงนะครับเกิดเป็นความถี่อำนาจแม่เหล็กนะครับมีอำนาจแม่เหล็กนะครับ อาการนี้นะครับอาการแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเช็คที่แมกนีตรอน เช็ค ตัว capa นะครับตัวนี้ตัว capacitor นะครับหรือตัวเก็บประจุนะครับแล้วก็เช็คไดโอด เช็คฟิวส์เราจะไล่ส่วนนี้นะครับไล่ภาคทางนี้ทางหลังที่จะไปขับแมกนีตรอน นะครับพวก เทอร์โมสตัตก็เช็คได้นะครับก็วัดเอาเข็มมิเตอร์จิ้มแล้วก็วัด นะครับก็จะขึ้นปกติ นะพวกนี้จะทำงานเหมือน ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิอุณหภูมิสูงมันจะตัด นะครับอันนี้เป็นหลอดไฟ นะครับหลอดไฟ นะครับ เดี๋ยวผมมีวงจรชุดทางหลังนี้ให้ดูนะครับผมก็ เอามาจากในเน็ต นะครับอันนี้เป็นวงจร ที่หม้อแปลงขับ แมกนีตรอนนะครับจะสังเกตว่ามีขด ขาเข้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นของต่างประเทศนะครับ ขดขาเข้าของเราน่าจะ220โวลต์นะครับ ขดขาเข้านะครับอันนี้เป็น step up นะครับทำให้สูงขึ้นนะครับหม้อแปลงทำให้แรงดันสูงขึ้นนะครับ น่าจะหลักเป็นพันโวลต์นะครับเป็นพันโวลต์อันตรายนะครับช่วงนี้อันตรายแล้วก็ต่ออยู่ตัว C นะครับตัว C ตัวเก็บประจุต่อไดโอด นะครับถ้าซีกบวกมาก็ไหลลง นะครับครบวงจรแต่ถ้าซีกลบมานะครับไดโอดตัวนี้ไม่ทำงาน C จะเก็บประจุช่วงซีกบวกนะครับ พอซีกลบมาก็คายไปแล้วก็ร่วมกับไฟ AC ด้วยนะครับ ก็ทำให้แรงดันสูงขึ้น นะครับแรงดันสูงขึ้นนะครับยกระดับแรงดันให้สูงขึ้น อีกคนหนึ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือชุดนี้เนี่ย นะครับ จ่ายแรงดันประมาณ3โวลต์ 3-5 โวลต์ AC นะครับ เพื่อไปเลี้ยง แมกนีตรอนนะครับ เลี้ยงแมกนีตรอน นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปนี้เป็นโครงสร้างภายในของแมกนีตรอนนะครับ ผมก็ปริ้นในเน็ตมาให้ดูนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีขั้วสองขั้วนี้คือขั้วเข้าจะมีขดลวดอยู่นะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กถาวรนะครับ มีขั้วแคโทดแอโนดนะครับ นะขั้วนี้เป็นแอโนดนี้เป็นแคโทดนะครับ มี ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็มีเสาอากาศ นะครับเสาอากาศ ที่ปล่อยคลื่นไมโครเวฟออกไปนะครับ ออกไปก็อยู่ออกไปก็เข้าในเครื่องนะครับ ในเครื่องเตาอบไมโครเวฟของเรานะครับ อันนี้คือ รูปที่ผมปริ้นมาจากในเน็ตในอินเทอร์เน็ตนะครับ นะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ประการแรกนะครับ เราจะวัดที่ ขั้วแมกนีตรอนก่อนว่ามัน ขาดไหมนะครับ ตั้งไปที่ R คูณ1นะครับ มิเตอร์ R คูณ1นะครับ ทำ zero ก่อนนะครับ เสร็จเราก็วัดไปที่ขั้ว นะครับ เข็มขึ้นนะครับ ความต้านทานมันน้อยนะครับ ความต้านทานมันน้อย เข็มต้องขึ้นนะครับ เสร็จแล้วผมจะวัดว่า ขั้วเนี่ยมันช็อตลงโครงไหมนะครับ ก็ตั้งไปที่ R คูณ 10K นะครับ ก็แตะที่โครงนะครับ กับขั้ว นะครับ ทั้งสองขั้วนะครับ อย่างนี้แสดงว่าขั้วเนี่ยไม่ช็อตลงโครง นะครับแมกนีตรอน ไม่น่าจะเสียนะครับแมกนีตรอนไม่น่าจะเสีย นะครับ ต่อไปก็คือ ครับตั้งย่านคูณ1นะครับ วัด อะไรก่อน ฟิวส์ก่อนเลยนะครับ ฟิวส์ขาดไหมนะครับ นี่ครับ แกะออกมาก่อนก็ได้ ครับ วัดสองขั้วนี้ อ้าวฟิวส์ไม่ขึ้น นะครับ ฟิวส์ไม่ขึ้นแสดงว่าฟิวส์ขาดแน่นอนต้องเปลี่ยนฟิวส์ นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็เป็นฟิวส์ที่ กระแสไม่เยอะนะครับ ประมาณ 0.0 800 มิลลิแอมนะครับ หรือ 0.8 แอมป์ นะครับ 800 มิลลิแอมแต่โวลต์จะเยอะนะครับ โวลต์ผมแกะดูแล้วล่ะ ประมาณ5กิโลโวลต์นะครับ หรือ 5,000 โวลต์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ เสร็จแล้ว วัด C นะครับ C ก็ตั้งคูณ1ก่อนก็ได้ นะครับ ผมวัด C นะครับ ขึ้นค้างนะครับ สลับขั้ว ขึ้นค้างนะครับ โอกาสเสียสูงนะครับลองปรับไปที่คูณ 10K นะครับ 10K มองเห็นไหมครับ C เนี่ยครับอยู่เนี่ยครับ ตัวเนี้ยนะครับ ลองวัดใหม่นะครับ ขึ้นค้างเดี๋ยวเราลองถอดมาวัดอีกทีนะครับขึ้นค้าง แต่ไม่ขึ้นค้างนะครับขึ้นค้าง วัดไดโอดนะครับ ขึ้น สับขั้วนะครับต้องไม่ขึ้น ไดโอดดีนะครับ ขึ้น นี่ไดโอดก็จะลงกาวไว้นะครับ ลงโครงไว้ กลับต้องไม่ขึ้น ไดโอดตัวนี้ดี อันนี้ก็คร่าวๆเจอ2ตัวที่เสียนะครับคือ ตัว capacitor นะครับตัวนี้ นะครับอันที่2คือตัว ฟิวส์นะครับเดี๋ยว ผมจะไปซื้อ capa หรือไปหา ผมมีสำรองอยู่เครื่องเนี่ยลองไปแกะมาดูนะครับแล้วก็เอาฟิวส์มาลองเปลี่ยนนะครับ นะครับอันนี้ C ผมถอดออกมาแล้วนี่ไดโอดนะครับ C ตัวที่เสียประมาณค่ามัน1ไมโครนะครับ1ไมโคร 2,100 โวลต์ AC ผมจะลองวัดให้ดูใหม่นะครับ ขึ้นเข็มมิเตอร์เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วค้างกลับขั้ว ขึ้นแล้วก็ค้าง นะครับ ดูตัวที่ผมเอาจะเอามาแทนนะครับ นะครับขึ้นแล้วตก ขึ้นแล้วตกเข็มนะครับอันนี้ก็หลักการวัด C นะครับธรรมดา วัดตัวเก็บประจุธรรมดานะครับส่วนไดโอดลองวัดให้ดูใหม่ก็ได้นะครับเมื่อกี้มันอยู่ในวงจร นะครับไม่ขึ้น เข็มขึ้น นะครับฟิวส์ตัวใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยนะครับ คูณ1นะครับตั้งคูณ1ก็ได้ นะครับเข็มขึ้นแล้วฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองใส่ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลอง ดูว่าเครื่องจะใช้งานได้ไหมนะครับ นะครับผมใส่ ตัว capacitor นะครับหรือตัว C ที่เอามาใหม่ ในส่วนนี้ตัวเก่านะครับ ถ้าเอามีดิจิตอลมิเตอร์วัดมันก็จะไม่ขึ้นค่า C เลยนะครับค่า C จะไม่มีเลยนะครับ ถ้าใครมีดิจิตอลมิเตอร์วัดก็วัดได้นะครับค่ามันติดไว้1ไมโครนะครับ อันนี้ตรงนี้เวลา ใส่ให้แน่นนะครับน็อตเหมือนกันนะครับ ต้องอัดสกรูนี้ให้แน่นเลยแล้วก็ขั้วนี้ต้องบีบให้แน่นนะครับเพราะมันเป็นแรงดันสูงนะครับค่อนข้างจะอันตราย นะครับดันให้แน่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ จะลอง นะครับจะลองดูนะครับ เสียบปลั๊กลอง นะครับผมก็จะเอา แก้วน้ำนะครับ แก้วกาแฟลอง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเสียบปลั๊ก ลองนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ตัดปกติ นะครับ โอเคผมถอดปลั๊กก่อน ก็ร้อนนะครับ ร้อน ครับ นะครับอันนี้เมื่อกี้ตั้งเวลานิดเดียวร้อนแล้วนะครับ ก็ ที่เปลี่ยนไปก็คือสองชุดนี้สองตัวนี้ ตัว capacitor นะครับกับฟิวส์ นะครับอันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คในเบื้องต้นนะครับก็ หวังว่านะครับ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์ นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาชมนะครับหากมีผิดพลาดประการใดนะครับ พูดผิดพูดถูกขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ